การใช้งานโปรแกรมคำนวณค่าอนุรักษ์พลังงาน Building Energy Code ระบบ Web-based โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ตอนที่ 2 การสมัครใช้งาน การสร้างโครงการ และฟังก์ชันการทำงานของโปรแกรม สมัครใช้งานโปรแกรม BEC ระบบ Web-based ที่ bec.energy.in.th หรือสแกน QR Code หลังจากนั้นป้อนข้อมูลให้ครบถ้วน ระบบจะส่งอีเมลเพื่อยืนยันการสมัคร เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบจะแสดงหน้าหลักของโปรแกรม ประกอบด้วย 3 ส่วนดังนี้ 1. ชื่อผู้ใช้งาน การแจ้งเตือน และการเปลี่ยนภาษา 2. ข้อมูลของโครงการ และ 3. Master Information หรือฐานข้อมูลหลัก เป็นฐานข้อมูลวัสดุและอุปกรณ์ ซึ่งหัวข้อ Master Information ประกอบด้วยข้อมูลระบบเปลือกอาคาร ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบปรับอากาศ อุปกรณ์ผลิตน้ำร้อน การใช้พลังงานหมุนเวียน และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ การสร้างโครงการให้กด Create Project และป้อนข้อมูลพื้นฐานของโครงการให้ครบถ้วน ประกอบด้วย ชื่อโครงการ ประเภทโครงการ ที่อยู่ พิกัดในแผนที่ หรือใส่รูปภาพของโครงการ และกดสร้างโครงการ จะแสดงข้อมูลรายละเอียดต่างๆของโครงการ โดยสามารถเพิ่มรูปภาพเพิ่มเติม เช่น แบบด้านหน้า ด้านข้าง หรือแบบแปลนของแต่ละชั้นได้ โดยการกด Upload Image ทั้งนี้โปรแกรม BEC ระบบ Web-based ยังมีฟังก์ชันการทำงานต่างๆ รองรับการตรวจประเมินแบบได้แก่ 1. การคัดกรองข้อมูลตามค่าสมบัติเฉพาะต่างๆของวัสดุ และการเรียงลำดับค่าจากมากที่สุด Maximum ไปน้อยที่สุด Minimum 2. การคำนวณค่าสัมประสิทธิ์การบังแดด และการแสดงภาพตัวอย่าง 3 มิติของอุปกรณ์บังแดด 3. รองรับการตรวจประเมินกับอาคารที่มีการใช้งานพื้นที่หลายลักษณะ ซึ่งในขั้นตอนการสร้างโครงการให้เลือกอาคารที่มีพื้นที่หลายลักษณะ 4. การตรวจประเมินแบบอาคารตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป โดยผู้ตรวจประเมินที่สร้างโครงการใหม่ สามารถส่งคำเชิญให้ผู้ตรวจประเมินคนอื่นๆ ตอบรับคำเชิญและเข้ามาตรวจประเมินแบบร่วมกันได้ ทั้งนี้สามารถกดที่ปุ่ม Information Help เพื่อดูคำอธิบายและวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม BEC ระบบ Web-based สอบถามข้อมูลการใช้งานโปรแกรมเพิ่มเติมได้ ที่ศูนย์ประสานงานการออกแบบอาคาร เพื่อการอนุรักษ์พลังงาน กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน www.2e-building.com